สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำกล้องวัดระยะตัวใหม่จาก Nikon นะครับผมรุ่น Laser สามสิบ ตัวนี้นะครับมีฟังก์ชันอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาลองดูกันครับผม เรามาดูตัวกล้องกันนะครับผมตัวกล้องเนี่ยให้ความรู้สึกคล้ายๆยาง จับถนัดมือไม่ลื่นหลุดเวลาเวลาใช้งาน นะครับ ตัวปุ่มกดมีสองปุ่มคือปุ่ม power ปุ่มเปิดกับปุ่มปรับโหมด หน้าเลนกว้าง ยี่สิบเอ็ด มิล ครับแล้วก็ช่องช่องนี้จะเป็นช่องที่เลเซอร์ยิงออกไป ครับ เลนเลนตาจะมีตัววงแหวนปรับโฟกัสภาพ ให้ความชัดในระยะที่ไกลขึ้น ตัวแล้วก็ตัวนี้เป็นช่องใส่ถ่าน ใช้ถ่าน ซี อาร์ สอง จำนวนหนึ่งก้อน แล้วก็สุดท้ายนะครับตัวนี้ เป็นรูสำหรับใส่สายคล้องคอ มีให้สองข้างเลยครับคนที่จับซ้ายหรือขวาใช้ได้ทั้งคู่เลย เดี๋ยวเราลองดูการใช้งานนะครับผม โหมดการทำงานของกล้องตัวนี้นะครับผมจะทำงานได้สองโหมดด้วยกัน คือหนึ่ง วัดและขจัด และสองวัดระยะตามแนวราบนะครับผม วัดระยะขจัดคืออะไรวัดระยะขจัดคือการที่เรายืนจุดจุดหนึ่งแล้วเราต้องการวัดวัตถุที่ไกลออกไป อย่างเช่นสมมติเราการวัดตึก ยืนจุดนี้เราส่องยอดตึกทำการวัด ค่าเข้าไป ค่าที่ได้ก็คือจุดที่เรายืน ไปจนถึงยอดตึกระยะทางเท่าไหร่ อันนี้คือวัดระยะเอ่อคือระยะขจัด นะครับ แล้วสองวัดตามแนวราบคืออะไร คือเหมือนกันเรายืนจุดจุดนี้ แล้วเราวัดยอดตึกที่เดิมเลย แต่พอเราวัดเสร็จปุ๊บค่าที่ได้ จะเป็นค่าที่จุดที่เรายืน ไปจนถึงตึกว่าระยะทางห่างกันเท่าไหร่ ตามไปตามแนวราบ สองตรงนี้จะคล้ายๆกันแต่จะไม่เหมือนกันนะครับผม แล้วก็กล้องตรงนี้นะครับ มีฟังก์ชันใหม่อีกหนึ่งฟังก์ชันคือ จอแสดงผลเป็นแบบ โอ แอล อี ดี ซึ่งเดิมปกติเนี่ยกล้องเวลาทั่วไปเนี่ยจะเป็นแค่จอ แอล ซี ดี จอ แอล ซี ดี ก็คือเป็นตัวหนังสือสีดำๆ ขึ้นมาบนจอ แต่ โอ แอล อี ดี เนี่ย จอแสดงผล ค่าจะเป็นสีแดง แล้วก็สามารถปรับความสว่างได้ถึงสี่ระดับ พร้อม โหมด auto ที่จะช่วยปรับแสงให้อัตโนมัติ ในภาวะแสงที่มากหรือน้อย แล้วก็กล้องระยะตัวนี้นะครับผมยังกันน้ำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมคือสามารถตกน้ำได้ ลึกหนึ่งเมตรเป็นระยะเวลาสิบนาทีหมุนพี่เกิดเราเกิดเอาเอากล้องไปแล้วทำหล่นน้ำปุ๊บหยิบขึ้นมายังใช้งานต่อได้ครับผม แล้วก็กล้องวัดระยะตัวนี้นะครับผมสามารถวัดได้ไกลตั้งแต่ เจ็ดจุดสาม เมตร จนถึง หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบ เมตร ความแม่นยำบวกลบ ศูนย์จุดห้า ที่ระยะไม่เกิน เจ็ดร้อย เมตร แล้วกล้องวัดระยะตรงนี้นะครับ ยังมีอีกหนึ่งฟังก์ชันของมันก็คือการวัดระยะแบบต่อเนื่อง ทำยังไง โดยการที่เรากดปุ่มหนึ่งครั้ง power ให้เครื่องทำงาน จากนั้น ทำการกดปุ่ม power ค้างไว้ แล้วก็ วัดจุดที่หนึ่ง จุดที่สอง จุดที่สาม ทำการเลื่อนไปตามจุดต่างๆเนี่ย ค่าที่ได้ก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ประมาณ แปดถึงสิบ วินาที มันสะดวกมากนะครับ ในการที่เราต้องการวัดค่าอย่างเร่งด่วน แล้วก็ตัวนี้นะครับ ยังมีการวัดแบบ first target แล้วก็ distance target first target จะแสดงอยู่ตรงจอแสดงผลเป็นรูปหนึ่ง แล้วก็ตัว S แล้วก็ตัว T first target คืออะไร first target ก็คือการจับเป้าวัตถุข้างหน้า สมมตินะครับเรา เราจะวัดเสาหนึ่งต้น แต่เราไม่แน่ใจว่าไอเสาที่เราวัดเนี่ย เป็นเป้าที่เราต้องการหรือเปล่า เราก็เลือกปุ่มตรงนี้นะครับ ให้เป็นเลขหนึ่ง เอส ที พอเราเรากดวัดไป ตัวกล้องเนี่ยจะจับ เสาที่อยู่ข้างหน้าก่อน ทำให้เรารู้ว่าอ๋อวัตถุที่เราวัดคือเสานะครับ เหมือนกัน distance target คืออะไรก็คือจะย่อด้วย D S T เป็นการจับเป้าหลัง คือ เสาต้นเดิมเลย เราต้องการวัดพื้นที่ข้างหลังเสา ถ้าเราต้องถ้าเราเลือกปุ่มเส้นแดงหน้าจอเป็น D S T แล้วกดวัดเนี่ย ค่าที่วัดเนี่ยจะเป็นค่าข้างหลังเสา คือจับเป้าที่ไกลออกไป สะดวกมากครับในการในการวัด ครับและนี่ก็คือการทำงานของเจ้ากล้องวัดระยะ เลเซอร์ สามสิบ จาก Nikon นะครับผม ท่านใดที่สนใจและอยากจะลองทดลองใช้ของจริง หรือว่าทดลองผลิตภัณฑ์อื่นๆ เชิญครับที่ร้าน Outdoor Vision สวัสดีครับ